ช่อง เจ็ดHD เสิร์ฟละคร แม่โขง คืนจอทุกวัน สอง ชั่วโมงเต็มอิ่ม มิกค์ ชวนติดตามชมความสนุกเริ่มวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ เดินทางมาถึงช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ช่อง เจ็ดHD ขอพักเบรก สาม ละครฮอตที่แฟนๆกำลังลุ้นไปกับเกมแค้นไฟน้ำค้าง เล่มยุรา เล่ร้ายเกมลวงโดยส่งละคร แม่โขง ละครแอคชั่นดราม่าผจญภัยฟอร์มยักษ์ฉากอลังการ ซี จี สุดตระการตาจากค่ายเก้าบีเวอร์ฟิล์มนำแสดงโดยมิกทองระยา หลุยเฮส เปรี้ยวทัศนียา เจด้าสรัญญา หมูภูสนะ ร่วมด้วยนักแสดงมากฝีมืออีกคับคั่งที่เคยสร้างความประทับใจกระแสแรงเรตติ้งปัง ในครั้งแรกที่ออกอากาศจะกลับมาให้ทุกคนได้ตื่นเต้นไปพร้อมกันอีกครั้ง แบบเต็มอิ่มจุใจ เจ็ด วันรวด ทุกวันจันทร์อาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเริ่มอังคารที่วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้เป็นตอนแรกโดยมิกได้เผยความรู้สึกว่า ผมอยากฝากแฟนๆทุกคนรอติดตามชมละครแม่โขงที่จะกลับมาออกอากาศในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ด้วยนะครับ ซึ่งการกลับมาครั้งนี้ก็จัดเต็มมากๆ เพราะจะออกอากาศทุกวันเลยทีเดียว หากใครไม่ได้มีแผนเดินทางไปท่องเที่ยว ไปต่างจังหวัดและอยู่ที่บ้านก็สามารถติดตามชม ละครแม่โขงได้นะครับ เพราะความเข้มข้นของละครเรื่องนี้ สนุกเหมือนเดิมแน่นอน ซึ่งละครแม่โขงสำหรับผม เป็นละครที่ผมจะมีภาพจำตั้งแต่ตอนที่เราทำงานอยู่บรรยากาศในกองถ่ายความที่นักแสดงในเรื่องหลายๆท่านอายุจะใกล้เคียงกันดังนั้นในการทำงานจะสนุกมาก โดยเฉพาะพี่เวอร์ โอริเวอร์บีเวอร์ ผู้จัดและผู้กำกับของเราก็จัดเต็มกับละครเรื่องนี้มากๆ ทั้งบูและเอฟเฟกต์รวมถึง ซี จี ซึ่งแน่นอนว่าตัวละครสำคัญในเรื่องนี้คือพญานาคการที่เราเล่นกับ ซี จี ทำให้เราต้องใช้จินตนาการเยอะมาก ดังนั้นภาพรวมการทำงานของผมเรื่องนี้เลยเป็นละครที่ผมมี ความทรงจำเยอะมากๆจริงๆฝากแฟนๆติดตามละครแม่โขงทางช่อง เจ็ดHD ด้วยนะครับ ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้มารอชมไปด้วยกันนะครับ เดฟ มิกทองระยา ฝันแปลกประหลาดทุกคืนโดยฝันถึงหญิงสาวลึกลับที่วนเวียนในความฝันของเขา นั่นเลยทำให้เดฟตัดสินใจมาเมืองไทยกับภรรยา ซูดาเวนาพอร์ต สรัญญาชุนหศาสตร์ จนกระทั่งพวกเขาได้พบกับพญานาคที่เลื้อยไล่ตามรถ เป็นเหตุให้เดฟต้องขับหนีจนเกิดอุบัติเหตุ รถประสานงากันถึงสี่คัน รถเดฟ รถดรคิม รถบุญทันบุญทอง และรถบัส เพราะเป็นจังหวะที่ดรคิม ทัศนียาการสมนุษย์กำลังขับรถหนีการไล่ล่าของบุญทัน เวนช์ฟอลโคเนอร์ กับบุญทอง เขมวิถี สองพ่อลูกที่ต้องการจะชิงผ้าปักภูเขาลายเสือจากเธอ ขณะเกิดอุบัติเหตุนั้นพญานาคได้ใช้ลำตัวโอบรัดรถของเดฟและดรคิมไว้ เพื่อลดแรงกระแทกจากการชน แต่เหตุการณ์นี้ทำให้ซูภรรยาของเดฟเสียชีวิตทันที หลังจากเหตุการณ์นั้นทำให้เดฟรู้สึกเสียใจมาก กระทั่งดราโก้ หลุยเฮส เพื่อนสนิทของเขาได้รับมอบหมายให้ไปปฏิบัติภารกิจที่เมืองไทย ดราโก้จึงชวนเดฟไปด้วยเดฟตัดสินใจมาเมืองไทยอีกครั้ง เพราะอยากสะสางสิ่งที่ค้างคาในใจทั้งเรื่องพญานาคที่ได้เจอ และเรื่องของหญิงสาวลึกลับในความฝัน จนเขาได้พบดรคิมและได้สังเกตเห็นผ้าพันคอของดรคิม ที่มีลายปักรูปภูเขาลายเสือ และลายปักแปลกๆที่เหมือนกับลายแทงเมื่อพูดคุยกันเดฟจึงรู้ว่าดรคิมเองก็กำลังตามหาสถานที่ลึกลับที่ชื่อว่าเมืองภูริ